อันนี้คือด่าน
ไม่ได้ยินเสียงหลวงพี่เลยว่ะ
การต่อสู้แห่งอัคคาบันปะ มันชื่ออะไร
เมียมาคุมเมียมาคุม
อ๋ออ๋อ
แม่มดแหละเออดันแม่มดแหละ นี่ไงที่เราอยากเล่น
เราต้องมาร์กไอรอนกันไหม อันนี้
กว่าเราจะได้มาเล่นนะคะ
ที่โดนทุบอยู่
อ๋อเออว่ะ
ไม่น่ายากมากนี้
ไม่ยากไม่ยาก
แล้วเราก็ผ่านแบบไม่ได้สนใจรอน
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
จริง
ประมาณใช้เวลาประมาณ20 นาที
เออ challenge ที่เห็นหน้าแม่มดก็สบายใจ
นี่ทุกคนกล้องสีมันซีดมาก
เราฆ่าหมอผีก่อนเหมือนเดิมไหม
มันไม่มีปะ
อ๋อไม่มีหรอ
มี
แต่ว่ามันก็เรียงลำดับให้อยู่ดี อ๋อหมายถึงค่าหมอผีอย่างนี้
โอ้ยโมยเสียของตายหมด
ความถึกไม่คนละเรื่อง
โอเคตาย
ฆ่าหัวม้าก่อนเลย
งงมาก
ความถึกไม่คนละเรื่องกับ challenge
ทุกคนทำงานอะไรกันบ้างคะ
จริง
โอ้โคตรง่ายเลย
นอกจากเป็นกุ๊กแล้ว ยังมีอาชีพอะไรอยู่ในแชทนี้อีก
ไม่ต้องดูเสาด้วยอย่างงงเลยนะเฮ้ยสัตว์เลี้ยงใครตัวสีฟ้า
ไม่ อันนี้มันเรียกน้ำแข็ง
โอ้น่ารักจัง
วิญญาณน้ำ
ครับ ใช่แล้วครับผมนักเวทน้ำแข็งคือ The best
เนี่ยเห็นไหม ไม่แน่ใจว่าคุณออฟยังอยู่ในแชทหรือเปล่า นี่ค่ะ ฮิวมันแบบมันสะใจมากเมื่อกี้
มันทำ preset สองสายได้ไหม skill อะ
หืม
มันบังคับใช้
ได้นะ
ใช่มันก็ทำได้สองสายอยู่
ทีละอัน
ทำได้ทำได้
อ๋อเอ้ยอ๋อเออที่ หมายถึงพรสวรรค์อะไรพวกเนี้ยได้ปะ
ได้ครับ
อ่ามันเลือก preset ได้
ว้าวโอเค
ก็ไป
ฮิวสะใจมาก เลิศ เป็นเลิศ
ออกมาได้ไหมข้างในมันโดน skill
บอก not add เลย
มันกระจอกกลัวอะไรวะ
ไอ้
รอนยังอยู่ข้างในเลยนะ รอนไม่เดินไป
เออ ดูมึงหัด
ไอ้ร่อนไอ้เวน
ตามรอนมั่ง
<laughs>
รอนตัวเปิดไม่รู้เหรอ
พอๆกับเมฆเลยเลือกไม่ถูก
รอนแม่งตัวเปิด
โอ้วิญญาณตายโคตรไว
นะรอนใส่เดียวอยู่เห็นไหมล่ะ
จริง
น่ะรอนใส่เดียวอยู่อะ
เราลืม
ไม่ลืมเอา skill วันเบรกอันติมา
เอามาอยู่ครับ
มาเหมือนกัน โอ้ง่ายจังวะ
อุ้ย damage น้อยกว่าสติ๊กเกอร์สองเท่าเลย
คือการวอร์มเครื่อง
เอ้ยดูถูกไป ทำของใหม่อยู่แป๊บนึง
เห็นนั่งทำทั้งวัน
อุ้ยไม่ใช่อะไรอ่ะอุ้ยตีไม่โดน
ทำทั้งวันน่ะ
แต่แต้มฟื้นพลังเรา
จริงเหรอมันคือตีไม่โดนเหรอเวรกรรม
น้อยกว่าพระนะเนี่ย เห็นไหม นี่
มันก็เหมือนโดนอยู่นะแต่มันโดนแค่นี้แหละ
หรือว่ามันฮิวจุก แต่ว่ามันแต้มโดยรวมมันสู้พระไม่ได้
เอ้าอีดักลาสนั่นตายแล้วเหรอ
อ้าว
ตีลูกน้องตีลูกน้องตีลูกน้อง
ไอ้รอนอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวรอนตายหาย
โอ้แชร์ damage แชร์ damage
ที่ไหน
โดดออกโดดออก
เกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยไอ้ขาวๆเนี่ยขาวๆเนี่ยขาวๆเนี่ย
อ๋อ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 
เนี่ยนี่คือแต้มฮิว
ไม่เห็นลูกตาหัวตัวเอง
แต่รอบนี้ไม่โดนว่ะรอบนี้สบายว่ะปกติโดน
แต้มฮิวดูเหมือนว่าเราจะสู้พีชไม่ได้
มันไม่เห็น
ทุกรอบ
นะคะ
กระตุกอะไรเลยอ่ะเอ้ยชะงักอะไรนั่นน่ะเอานี่ไง
ไม่ใครกดตอนนี้
ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะของในตัวด้วยหรือเปล่า
ไม่มีใครกด
เพราะ
เออ
ไม่เห็นเลย
ว่าตัวนี้
มัวแต่
ลืมอ่าน
น้องแบบเล่นใหม่กิ๊ก
ทีเผลอทีเผลอ
ไม่มีใครกด
ทิ้งเอาไปทิ้งข้างหลังเอาไปทิ้งข้างหลัง
เอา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 
ไปทิ้งตรงหัวม้า
โดนเหมือนกันจ้ะ
มันต้องทิ้งไกลหน่อยมันจะได้ไอตัวนั้นจะได้เดินไกล
น้องตีลูกน้องตีลูกน้องตีลูกน้อง
ระวังระวังระวัง
ปล่อยพลังยึดเต่า
เฮ้ย damage แซง Not Hat แล้วอ่ะน้อยอัพหก
อะไรอะไรกุ้ย
โอ้ยเหยียบพื้นขาวพื้นขาว
ตัดแล้วตัดแล้ว
คนมีตาคนมีตา
ไอ้
โล่โล่
เอ้าไม่ทัน
พลาด เรียบร้อย
โอ้
ไม่เห็นเลยมันขึ้นชะงักอ่ะ
ตุย
แย่แน่
เอา
เรามันไม่ดีแล้ว
นะแย่ละ
เฮ้ยหิวหน่อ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 ย
โอ้ยวอเฮม
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอื้อ
เออตายคำสาป
ตายหมดละ
เราไม่ค่อยดี
อุ้ย
พระตุยหมดแล้ว
เอ้ยหมดแล้วอ่ะ
เหลือน้อยมากเลือดออก
ไม่มีคนสนใจขัดมัน
เดี๋ยวผมเอาเบรกมาช่วย เมื่อกี้ไม่ได้เอามา
ไม่อ่านไม่ทันนะดิมัวแต่มองนู่นมองนี่
เพราะหัวหมาเพราะหัวหมาเลย
ไม่จริงเพราะ
เออว่ะ
เดียวเลย
หัวหน้า
หรือว่าเราควรจะกลับไปเล่นพลีสดีอะเพราะว่าฮิว
โอ้ยกำลังสวยเลยไม่
เหมือนฮิวเรามัน
หมายถึงไม่สวยมากหรอกเพราะว่า
สู้เขาไม่ได้ปะ
ลืมขัด
สู้พระไม่ได้ หรือเปล่า
เธอ
ทุกคนว่าไงดีเราควรจะเล่นอาชีพอะไร
มีโปรเจคเตอร์
ควรจะเล่นอาชีพอะไรเป็นตัวหลักดี
อ๋อขอโทษ มาแล้ว
อ่ะ
ถ้ามันผ่าน challenge ได้ในเวลา6 นาทีทำได้
5 นาทีแล้วตอนนี้อันดับหนึ่ง
อ๋อแต่มันอาจจะมีวิธีคิดอย่างนี้ก็ได้นะคะเหมือนพระอาจจะเน้น
damage มันต้องเยอะขนาด
ของมันก็เท่า
ฮิวหมู่หรือเปล่านะ
วันนี้
กันหมดนะ
ฮิวหมู่ฮิวกระจายอะแต่ว่าของ
นี้ของเยอะขึ้นแล้ว
Necro อะมันเน้นฮิวเดี่ยว
ของก็เท่ากันหมดนะ
แต้มฮิวมันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้
ไม่มีใครเกินเกินกว่านี้นะ
แต่นี่คืออดีตเนี่ย
เท่า
ไม่แต่ว่า 6
เราใช้เวลา 6 นาที
ด้วยเนาะ
นาทีมันเมื่อวานไงวันนี้5 นาที
วันนี้คุณจินจะนอนกี่โมงงับ นั่นตีงับ
ทำไมมันเคลียร์มอนเร็ว แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับอาชีพด้วยเห็นบาทอะ single target แรงสุดแล้ว เห็นมันบอกกันมานะ
บาทคนอื่นนะ
ทำไมบาทเราไม่แรงเลยวะ
บาทคนอื่นแรงมาก
วันนี้เราต้องไปฟิตเนสเราต้องไม่นอนดึกนะครับ
ไม่ก็เนี่ยไปถามเขามาแล้วนะเนี่ย
ถามใครมาโดนเขาหลอกเปล่า
แล้วอันนี้
โดนเขาหลอกกันหรือเปล่า
<chuckles>
มันต้อง single target ป่ะ
แต่พอมาทำเองมันยังไม่แรงไม่แต่คือ
แต่ไอ้ damage
แต่ว่ายังมีหลายดันที่เรายังไม่ได้ลงเลยทำยังไงดีงับ
นี้มันเป็น damage รวมทุกตัว มันไม่ได้แค่บอส
ไม่ damage ผมก็ซิงเกิลไม่มีตีหมู่ ผมไม่ได้ไล่หมู่เลยแม่งเบามากแล้วนอนแฮนไปตีอยู่
อืม เนี่ย
หมู่
คนเดียว
ค่ะดูดิ
เบาเหมือนกันก็ปล่อยให้นอนแฮทมันเล่น
skill ของพระมันปาไปแบบ รวมๆแล้วคือหลายแสนอยู่นะ
ไปอยู่ไหน
<chuckles>
ส่วนของเราอะน้อยมากจริงๆ
ไม่แต่เดี๋ยวนี้ในหนามแดงก็คือฆ่าคนได้แล้วนะก่อนหน้านั้นไม่ได้เลย เพราะเป็นซับตลอด
เออ เพราะก่อนหน้านั้นไม่มีแม่นยังไงล่ะ
ตอนนี้มี18แล้ว ค่อยยังชั่วหน่อย
โอ้ยโดนล็อกขาชิบหายแล้ว อ๋อเบาเบา นึกว่าจะแรง
โอ้ยโอ้ยอย่าทุบกูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่มดเกิด
โอ้ยโดนล็อกขา
มีตัวนี้เลย
นี่ไงกดบิงออกมาได้
ฮิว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  กดรัวๆ นี่เห็นไหม skill พระอันเมื่อกี้เป็นฮิวหมู่ของพระ ของเรามันจะเป็นเลข6ค่ะ
ดักตีหมาจะตาย
อะไรแบบนั้นเนี่ย
หรือเรากลับไปเล่นพระดี ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะอยากได้ความคิดเห็น
หมด
เออฮิวของเนโคทำแต้มได้ไม่เท่าพา หรือว่าจริงๆแล้วพา work กว่า ในแง่ support
มันดีคนละอย่าง
ถ้าคนยืนกันเป็นกลุ่มแบบนี้เนโคแรงกว่า แต่ว่าในเวลาจริงอ่ะมันกระจายกันไปหมด
ทุบที
ทิ้งเอาไปทิ้งข้างหลังเอาไปทิ้งกันข้างหลัง
ไป
ฟังหน่อยหลวงพี่ อย่าลืมขัดนะอย่าลืมขัดนะ
เนโคจะเหมาะกับการจุ่มแทงมาก คือเราเน้นเล็งเป้าไว้ที่แทงที่ ตีที่เป็นคนแทงอยู่คนเดียว ส่วนคนอื่นนะเราไว้
แพ้หน่อย
แล้วก็ฮิวทีเดียว
อ๋อ
ลูกตาครับลูกตาเก็บตาเก็บ
อย่าลืมขัดนะอย่าลืมขัดนะ
โอ้ติดไปไม่ได้
ทิ้งข้างหลังครับทิ้งข้างหลัง ตีลูกน้องตีลูกน้องตีลูกน้อง
Take turns taunting between takes.
แชร์แชร์แชร์
Dodge.
โอ้โอ้โอ้เจ็บ
โอ้ยหนักเจ็บ
ตาตาตา
ใครมีตุ๊กตาเก็บด้วยเก็บด้วย
แล้วแล้วแล้วตาเลย
ยัด damage เข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไป
สุดยอด อันนี้คือจบแล้วเหรอ
จบแล้วครับ
ได้ของไหม จะได้นี่อาวุธอะ
ไม่จำไม่ได้นั่นป้าหมอผีปะ
อ๋อ ใช่จะไม่ได้หมอผีป่ะเมื่อกี้นี้ไม่รู้ว่าหมอผีตายก่อนป่ะ
หมอผีตายทีหลังเมื่อกี้นี้ หมอผีตายตัวที่สอง
นี่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาหมอผีด่านหน้าก็ได้
ฮิวระหว่างพระค่ะ พระฮิวได้1,300,000ส่วนจินฮิวได้760,000นี่อาจจะเป็นความต่างที่ต้องชั่งน้ำหนัก ว่าจะเลือกไปเล่นทางไหนดี หมดช่วยเล่นเหรอ วันนี้เราจะได้นอนกี่โมงคะ
เรื่องของกู
ไอ้เป็ดนี่นะ
ชัดชื่อ
มีแต่คนพลังน้อยๆมา
มากับเมฆอะคนเนี้ย
เขาไม่มีชื่อที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ Dictionary เขามีคำจำกัดมากเลยใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ชื่อ Ginger ยังโดนแบนเลยอันนี้หลุดมาได้ไง
นี่พิมพ์ว่า thank you ty ภาษาอังกฤษก็โดนแบนนะ มันไม่ขึ้นให้ด้วยอะ
อ้าว
จริงเหรอ
ใช่มันตลกมาก
แล้วทำไม TY ถึงโดนแบน
เออ
เอ๊ะมันอาจ
เอาล่ะทุกคนวันนี้เราไม่ไหวแล้ว เราต้องไปนอนก่อนนอนดึกติดกันมาหลายคืนแล้วค่ะ โอ้มีคนดูตั้งหลายคน <laughs> ไม่หลับไม่นอนกันเหรอทุกคนง่วงไหม เอาละได้เวลาปล่อยนักเรียนเลิกคลาสแล้วค่ะ นักเรียนกลับไปนอนกัน ฝันดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ ต้องไปตัดสินใจก่อนแหละว่าจะเลือกเล่นNecromancer หรือว่า Priest ดี เพราะว่ารู้สึกเหมือน Priest น่าจะเน้นแบบฮิวหมู่ แต่ว่าเหมือนที่คุยกับเพื่อนเมื่อกี้ก็คือตัว Necro อ่ะเหมาะกับการที่แบบว่าเรา เน้น heal ตัว tank heal ตัวหลัก เพราะว่า Necro heal ทีนึงมัน heal เยอะกว่า Priest เออแต่ Priest เน้นแบบ heal กระจายหน่อยประมาณนั้น เท่าที่เราเข้าใจนะ โอเค แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ฝันดีนะคะทุกคนขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ bye สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ช่อง The Catinis ก็ได้เปิดให้สมัครระบบสมาชิกแล้วนะคะ ให้ทุกคนเข้ามา support กันค่ะ สำหรับระดับดำทักซิโด ทุกคนจะได้รับสิทธิพิเศษในการใช้อีโมจิและสติกเกอร์สำหรับใช้ในช่องแชทและคอมเมนต์ที่ทางจินและทีมงานออกแบบเองค่ะ และระดับเหลืองมณีแซบจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูวิดีโอที่อัปโหลดไว้แล้วล่วงหน้าก่อนใครค่ะ ระดับสลิดเกล้าใจ ทุกคนจะได้รับสิทธิพิเศษในการโหวตเลือกเกมให้จินเล่นได้ค่ะ และที่สำคัญคือจะได้รับชมคลิปน้องแมวน่ารักน่ารักจากที่บ้านจินด้วยนั่นเองค่ะสำหรับผู้ติดตามที่ยังไม่ติดตาม จินรออยู่ใน community ของเรานะคะ และใครที่ติดตามมาแล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มาติดตามกันตลอดมา แล้วก็หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ bye